สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้ก็จะมาทำการปรับแต่งนะครับ ลบขอบลบเหลี่ยมของเจ้าตัวสมอล็อกเข็มแทงชนวนของ Glock สิบเก้า ครับ ลบขอบแล้วนะครับ ก็ทำให้มนมนเพื่อการทำงานของระบบชุดลั่นไกที่ราบเรียบนะครับ ราบรื่น smooth ขึ้นนะสังเกตว่าเขาจะมีขอบ ผมจะลบขอบตรงนี้ออกนะครับ ลบขอบลบเหลี่ยมออก ก็เสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกัน ไปครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการลบเหลี่ยมที่อยู่บนหัวของเจ้าสมอล็อกเข็มแทงชนวนนะครับ เราจะทำการลบออกให้หมดนะครับ เพื่อให้หัวเนี่ยเขาเป็นเกิดความโค้งมนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเมื่อเราปรับแต่งเจ้าตัวหัวของสมอล็อกเข็มแทงชนวนแล้วนะครับ ได้ความโค้งมนที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวเป็นเราจะใช้กระดาษทรายนะครับ ในการขัดแต่งความละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษทรายครับต่อไปครับครับก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอากระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับ เบอร์ละเอียดเลยนะครับ ในการปัดหัวนะครับ ให้เขาละเอียดที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะจะใช้นะครับกระดาษทรายเบอร์สองพันนะครับ ก็ปั่นให้ละเอียดนะครับ ให้หัวเขาเนี่ยเกิดความละเอียดเรียบมนที่สุดนะครับ ค่อยๆปั่นนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่เราใช้กระดาษทรายเบอร์ สองพัน นะครับ ปั่นไว้ก็จะเห็นได้ว่า เจ้าหัว สมอล็อกเข็มนะครับ ก็ เกิดความเรียบลื่นนะครับ เกิดความเงา นะครับ ก็ต่อจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ วีนอนนะครับ ลงแล้วก็ใช้ ผ้านะครับในการปัดนะครับ ให้เกิดความลื่นที่สุดครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้นี่นะครับวีนอนนะครับ แต้มนะครับ แต้มไปที่หัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการปัด นะครับ ให้มันเกิดความเงางามแล้วก็ลื่นครับ ถามยาอีกรอบนึงครับ ทาเจ้าตัววีนอนอีกรอบหนึ่งครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็หลังจากที่เรานะครับได้ทำการปรับแต่งลบเหลี่ยม แล้วก็ ปัดเงานะครับ เจ้าตัวสมอล็อกเข็มแทงชนวนของ Glock สิบเก้านะครับ ความเงางามนะครับของหัว สมอล็อกเข็มนะครับ เงาเลยทีเดียวนะครับ เห็น กล้องกับตากล้องอยู่ด้านหลังเลยนะครับ ก็ความเงางามของเขานะครับ ก็ พี่ๆนะครับที่กำลังจะ ทำการปรับแต่งนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้เป็น ข้อมูลนะครับ แล้วก็ จริงๆนะครับ เจ้าตัวสมอล็อกเข็มเนี่ย การปรับแต่ง เพียงตัวเดียวนะครับ ก็ มันไม่สามารถที่จะ ทำให้ น้ำหนักไกของเราเนี่ยลดลงนะครับ อาจจะเพียงแค่ให้ทำงานได้ราบรื่นขึ้นนะครับ ก็ ฝากพี่ๆไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ สั้นๆครับ ก็ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ